ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยของคุณผู้ชมหลายๆท่านสอบถามกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของป้ายหาเสียงเลือกตั้งว่า เราสามารถจะไปติดกับเสาไฟฟ้าได้หรือไม่ติดไม่ตรงกับสถานที่ที่เขากำหนดหรือทำจำนวนมากกว่าที่เขากำหนดเนี่ยจะมีความผิดอย่างไรถึงกับถูกปลดออกจากตำแหน่งเลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ในเรื่องของการปิดประกาศเกี่ยวกับแผ่นป้ายหาเสียงเนี่ยเนี่ยนะครับตามหลักของกฎหมายแล้วเนี่ย สามารถที่จะกระทำได้นะครับสามารถติดตั้งได้เฉพาะ สถานที่ที่อบต.เขาประกาศกำหนดรวมทั้งจะต้องมีขนาดจำนวนไม่เกินที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มอบหมายกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นจะทำได้กี่แผ่นป้ายท่านต้องดูที่ประกาศของแต่ละอบต.ถ้าไม่ชัดเจนนะครับท่านก็สอบถามท่านปลัดอบต.ทีนี้ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นะครับนำไปติดสถานที่ที่เขาห้ามติดหรือทำป้ายเกินจำนวนหรือขนาดไม่ตรงที่กำหนดนะครับอัตราโทษนะครับมีทั้งโทษอาญาโทษปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับก็คือระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนี่แค่เรื่องป้ายผิดอาจจะผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเขามีการ แนะนำให้ท่านไปแก้ไขแล้วท่านไปดำเนินการแก้ไข ตรงนี้นะครับก็อาจจะถือว่าท่านเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำผิดกฎหมาย ก็คือรู้แล้วว่าอาจจะกระทำความผิดแต่มีการแก้ไขนะครับแต่ถ้าท่านไม่ดำเนินการไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับก็จะถูกดำเนินคดีเมื่อศาลพิพากษาจำคุกนะครับจำคุก หรือ มีความผิดเกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ถึงแม้เราจะได้รับการเลือกตั้งไปแล้วก็สามารถที่จะถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งได้นะครับ